ขอเสียงประมือแน็กกี้น้องเร็ว แน็กกี้รับบทบาทเป็นประยงครับน้องโบรับบทบาทเป็นบุญนาค
คนจนจนรักหน้ามนใจจริง โอ้แม่ ยอดหญิง อย่านิ่งดูได้
คนดีๆแม้ไม่มีอะไร ถ้ารักจริงจากใจ น้องจะให้รักไปครอง
ทำยังไงพี่จะได้เกี่ยวดองก็พี่ไม่มีเพชรทองจะให้น้องสมหน้า
ยามเราจนต้องดิ้นรนสอกหาแล้วสะสมเงินตรารอวันวิวาห์เชยชื่อ เฮ้ เฮ้ โอ้ ขอมือเจ้าภาพซะแล้ว
โอ้ยโบนัสมันเว้ย แม่จ๋าเอ้า
เชี่ย
มารักคนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา
จะรักบาชีวาปรารถนารักยังยื
เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแค่ทั้งคืน
น จะเป็นไรไปถ้าใจเราคงเกินถ้ารักแท้ยังยืนน้องไม่เป็นอื่นหรอกนะ
จะรักเธอคนเดียวไม่แลเลี้ยวยิ่งอื่นใด
พอรักนานๆไปเกรงพี่ชายจะเบื่อระอา
อย่าหวั่นไปเลยสามเชยมองตา
อย่าทำเจ้าชู้น้องรู้เจตนา
ขอจุมพิษสักคาก่อนวันวิวาห์เธอเอ๋ย
นี่ของพระเอกนางเอกคู่ขวัญนะครับแน็กกี้น้องบรู
ตั้งสติหน่อยสิจ๊ะ
มีสติแล้วไม่มีสติ
ไม่ได้เล่นนานเกินไปไงลิเกอ่ะ เฮ้
มารักคนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา
จะ รักบางชีวาปรารถนารักยังยื
เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแค่ทั้งคืน
น จะเป็นไรไปถ้าใจเราคงเกินถ้ารักแท้ยังยืนน้องไม่เป็นอื่นหรอกนะ
จะรักผู้คนเดียวไม่แลเลี้ยวยิ่งอื่นใด
พอรักนานๆไปเกรงพี่ชายจะเบื่อระอา
อย่าหวั่นไปเลยสามเช มองตา
อย่าทำเจ้าชู้น้องรู้เจตนา
ขอดูดพิษสคา
จุมพิษก็พอ
ดูดเลยดีกว่าแล้วค่อยถุยออกไป
ไม่ใช่พิษงู
ขอจบให้ขำอะไรขนาดนั้น
แม่ฉากเกี้ยวแม่ขำขนาดนี้เลยเหรอ
สงสัยแม่ฝั่งนี้ชอบดูดนะจริง
ถูกใจแม่
ขอจุ่มพิษสคา
จุมพิษ
จุ่มพิษ
จุ่มอะไรล่ะ
จุ่มพิษ
เอออะไรเนี่ยวันนี้เป็นอะไร
จุ่มหรือแกะ
จุมพิษ
จุ่มจุ่มจุ่มพิษ
จุมพิษสักคา
จุ่มพิษสคาจุ่มพิษไหนไหนลองดิจุ่มพิษ
จุมพิษ
จุ่มพิษ
จุมพิษ
มึงไม่ซ้อมมาจากบ้านวะฮะสวัสดีครับ
ไอ้ห่าเอ้ย
นี่ลิเกเฮียอะไรมายืนซ้อมหน้าเวทีเนี่ย
ไม่
นี่ป้ายคณะมึงปะเนี่ย
เขา กูไม่ได้ยืนซ้อม
ไอ้เฮียเดี๋ยวเอาป้ายลงแม่งซะดีวะเนี่ยคณะมึงเนี่ย
จะขึ้นป้ายอะไรถ้าเอาป้ายนี้ลงขึ้นป้าย
เอาก็ขึ้นป้ายกูไงเออขึ้นป้ายกู
เนตตี้เดอะคอมเมเดี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคือคือพี่ออกมาเนี่ย
โอ้โหอีเฮียเนี่ยออกมาพวกเราหมองเลยอะทำไมออกมาสกปรกอย่างนั้นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 ขอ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 จุ่มพิษก่อนขอขอจุ่มพิษก่อน
ได้อะไร กูยืนรออยู่กูยืนรออยู่
ขอจุ่มพิษ
จุ่มจุ่มอีกแยะ
ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยกู
ครับพี่
ไอ้เนี่ยกูไอ้พูดตรงนะกูว่าคนดูก็รอได้
เออ ครับพี่
กูก็รอได้
ครับ
มึงร้องใหม่ตั้งแต่ต้นเถอะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ก็ไอ้เหี้ยเสียงมึงไม่เข้าระนาดตั้งแต่แรกแล้วอะ
ผมไม่ได้ใส่ ear training ไงพี่
ใช่เลยนะ
ear training
กูว่ามึงต้องทำหูเพิ่มว่ะไม่ต้องใส่ไอ ear training อะไรหรอก
ขอจุ่มพิษนะคะ
จุ่มอีกแล้ว
จุ่มจุ่ม
อะไรวะ
ขอจุ่มพิษสักรา
จุ่ม
ไหนมา
จุ่ม
จุ่มอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ไหนมาลองดิ เออ
ฟังเพลงนี้นึกว่าจุ่ม
เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าร้องผิดอีกทีกลัวพระเอกหมอลำมาเล่นแล้วนะกูบอกแค่นี้เนี่ยมึงนี่ไอ้เหี้ยไม่ได้ดูไลฟ์สดพระเอกหมอลำเขาโอ้โหมึงนี่แค่รูปร่างมึงนี่ก็ต่างกันโอ้โหยังกับหัวนิโป้ตีนแล้วมึงอะ
แหม
โอ้นี่มึงเปรียบกูกับหมอลำเป็นกูเป็นหัวนิโป้ตีนนะ
ไม่อีนู่นหัวนิโป้ตีน
จุ่มใช่ไหม
จุ่ม
จุ่มขอจุ่มพิษสักคาก่อนวันวิวาห์เถิดเออ
นี่
เฮ้ยหนู
เพลงนี้มึงไม่ต้องเกี่ยวกันแล้วนะ
เดี๋ยวนะเพลงนี้ปิดไปเลยนะพี่ไม่ร้องอีกแล้ว
ไม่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 เป็นจริงๆผมร้องดีจริงร้องดีจริงผมร้องดีเราเป็นมุกเราเป็นมุกแบบ
ไม่ใช่ร้องเป็นมุกหรอก
เราเป็นมุกแบบ
มึงร้องผิดตั้งแต่ขึ้นแล้ว
เปลี่ยนคีย์ได้ทุกทั้งเพลงเก่งเหลือเกิน
มึงนี่ต้องไปเรียนร้องเพลงเดี๋ยวกูส่งไปเรียนร้องเพลงกับพระเอกหมอลำที่ไลฟ์สดล่าสุดที่กูดู
แหม
เอ้ยร้องดีมากเลย
เดี๋ยวก่อนนะแม่แม่ครับคือนางเอกผมเนี่ยไปขึ้นเวทีหมอลำใช่ไหมและทีนี้การไปขึ้นเวทีหมอลำเนี่ย
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจ
เขามานั่งเขามานั่งใหม่
ไม่ใช่เขามานั่ง
เป็นยังไงเป็นยังไง
แล้วขึ้นเวทีหมอลำเนี่ยต้องเสียตังค์เข้าไปดูในกลุ่ม
ใช่
นี่มึงเสียตังค์เข้าไปดูน้องด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่กูไม่เสีย มีแฟนคลับเขาตัดคลิปแล้วเอามาลง
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไปเสียตังค์ดู
อ๋อ
เข้าไปดู
ตั้งแต่ต้น
ไม่ไม่ดูไม่ดูแต่ว่าเรากูไปจะเข้าไปดูเดี๋ยวน้องมันเกรงไง
เก่งอะไรอ่ะ
อ้าวน้องก็รู้ชื่อกูต้องขึ้นนี่ก็เขาก็พูดดิ
อ๋อนายนายเดอะคอมเมดี้ดู
เออเขาก็รู้ดิ
อะไรเงี้ย
แม่สวัสดีลูกก็ถึงแล้วแม่นะ
แนวเดียว
แม่ดี
สวัสดีค่ะแม่
มาช้านะเราวันเนี้ย
หลงแม่บอกหลง
หลงทาง
อ่าท่านเจ้าภาพอยู่ไหนครับท่านเจ้าภาพอยู่ไหน
เจ้า
เจ้าภาพ
จ๊ะ
เจ้าภาพน่าจะอยู่ทางขวามือทางนี้หรือเปล่า
ทางไหนจ๊ะ
กราบสวัสดีทั้ง
ไม่รู้นะ
สวัสดีนะครับผม
ทางคณะเจ้าภาพด้วยนะค
สวัสดีครับ
สวัสดีนะจ๊ะ
ะ
สวัสดี
วันนี้เล่นเต็มที่เลยเจ้าภาพขอเรื่องนี้
ขอเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
อ่าแม่บอกแม่ชอบ
หนูจะ
พี่พี่พี่ไปดูที่ไหนมาเรื่องนี้
ไปดูที่ไหนมาครับ
หนู
ปกติผมไม่ค่อยเล่นนะเรื่องเนี้ยปีหนึ่งเนี่ยผมจะเล่นประมาณปีหนึ่งมีกี่วัน
เออ
สามร้อยหกสิบห้าวัน
สามร้อยหกสิบห้า
เออ
เรื่องนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะผมเล่นเต็มที่ประมาณสามร้อยหกสิบสี่วันเอง พี่ไปดูที่ไหนมาเนี่ย
นี่มึงก็บอกไปเลยว่าเล่นทุกเล่นทุกวัน
แต่โจฮัตเตอร์จัว
เขาขอ
โอ้ย
พี่อ่ะ
เล่นปะเท้า
กราบขอบพระคุณครับขอบคุณแม่น้องด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัล
นั่งกันไกล
ขอบคุณ
น้ำใจ
เลยครอบครัว เอ็น อาร์ วันนี้
ขอบคุณนะครับ
นะครับขอบคุณครอบครัว
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เอ็นอาร์ด้วยนะครับ
นั่งไกลแต่เสียงยังดังอยู่ขอบคุณนะคะ
ครอบครัวเอ็นอาร์
ขอบคุณพุ่มพวง
ค่ะ
ขอบคุณแม่น้อง
ดวงจันทร์ที่มาถ่ายรูป
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แหม วันนี้เขาใส่ชุดเฉยๆ
ใส่ชุด
ใส่ชุดเลย
ขอบคุณแม่นะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณแม่จ๋า
ขอบคุณนะคะ
นั่งไกลจังเลย
นั่งไกลส่งเสียงมาดังๆนะแม่
ครับแม่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
คะ
แม่แม่มาด้านนี้แม่แม่พี่พี่มานี่ของเราต้องสง่าสง่าเนี่ย
ขอบคุณ ขอขอใครโอ้ย
เราไปรับมุมมุมไม่ได้เรา
อ๋อนี่เอฟ ซี เอฟ ซี มึงเหรอ
อะไร
เอฟ ซี พี่เหรอ
อ้าว มึงก็ดูเสื้อทีมดิมึงก็ถามทำไม
ครับ
อืม
มึงดูนี่แฟนคลับ เอ็น อาร์ เอ็น อี มีใครใส่เสื้อทีมเหมือนกูเปล่า
อีนัตตี้ทำไมไม่มีใครใส่เสื้อมึงบ้างเลยวะ
อ้าว
โอ้ยเหี้ย
หรือว่าต้องรอใส่เสื้อมึงงานศพงานศพนัตตี้อะไรเงี้ย
ใช่ใส่รอวันเผาอะไรของมึงเนี่ยบ้า
ขอบคุณครับ
เฮ้ยจังหวะก่อนบ่ายอะ
เออ
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องสาวนะคะ
ชอบชอบชอบ
ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านเจ้าภาพด้วยแล้ว
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ครับผม
ก็พี่น้องชาว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
วังน้อย
ครับ
ขอบคุณทางคณะเจ้าภาพที่ หาพวกเรามา
ไม่บ่อยนะครับที่เราจะมาเล่นแถวนี้
ขอบครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นานๆที
แต่ก็ให้ความอุปการะเป็นอย่างดีขอบคุณ
ขอบคุณคุณแม่
อ่า
ครอบครัวเอ็น
นะคะขอบคุณ
ไออี แห่งตลาดไทย
อ่า
ขอบคุณครอบครัว เอ็นอาร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณด้วยนะครับเนี่ยตังสามร้อยได้ไปซื้อน้ำหอมที่หนึ่งนะมึงน่ะเหม็นหมดเลยเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
อีเหี้ยสี่ห้าปีอยู่ด้วยกันมาไม่มีหอมสักวันเลยมึงอะ
หนูฉีดน้ำหอมเลยนะพี่
อะไรนะ
ฉีดน้ำหอมเออเดี๋ยวไปแล้วจ้า
เขาเป่ารถ
เป่าไปไหนอ่ะ
เป่ารถเป่ารถ
เออ
อ๋อ
ที่นี่เขาการตรวจเข้มเขามาตรการเขาดีนะ
การจราจร
เออ
เข้ามาเนี่ยเขายิงไอ้นี่ตลอดขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณครอบครัวเอ็นอาร์นะคะ
ครอบครัวเอ็นอาร์
พวกเราสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับไม่ค่อยมาทำการแสดง
มากๆ
ขอบคุณครอบครัวเอ็นอาร์
ที่นี่บ่อยนะครับ คือเป็นโอกาสดีเลยที่ท่านเจ้าภาพเนี่ยหาเรามาทำการแสดงนะครับทำให้พวกพี่น้องได้
ค่ะ
รับชมนะครับได้ทำมารู้จักกับพวกเรามากขึ้นนะครับ
ครับผม
ขอฝากตัวเป็นลูกนะครับใครไม่มีลูกนะครับขอฝากตัวเป็นหลานนะครับ
มี มีมีลูกมานี่เด็กมาเต็มเลย
ไม่มันเป็นคำ
ไม่ใช่เป็นคำ
มันเป็นคำเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดเราไม่แม่แม่ไม่มีลูกเราก็ขอฝากเป็นลูกกัน
ครับผม
ถ้าไม่มีหลานก็ฝากเป็นหลาน
อ่า
อ่าส่วนใครที่ยังไม่มีผัวก็ขอฝากพี่นายไว้ด้วยนะครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ผมมีเมียแล้ว
อะไรนะ
ท่านใดที่เพ่งเล็งผมอยู่แล้วอยากจะเอาผมไปทำสามีต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
มีเมียแล้ว
ใช่ค่ะ
ผมมีเมียแล้ว
กี่คน
อ๋อ
มีมีคนเดียวตอนนี้
เหรอตอนตอนนี้ใช่ไหม
ปัจจุบัน ตอนนี้มีคนเดียว
อ่าเฉพาะตอนนี้โอเค
ตอนนี้ผมมีคนเดียว
เฉพาะตอนนี้นะครับมีคนเดียว
น่าจะคาดว่าจะมีคนเดียวตลอดไปเพราะว่า มันไม่ได้มีถ้าเกิดเรามีเยอะเนี่ยมันไม่มีอะไรดีขึ้น
เออ
หนูหนูใช่ปะ หนูเมียพี่ปะ
อย่าให้พูดดีกว่าเดี๋ยวมันเคืองกัน
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเคืองกัน
อะไรอะพี่มองอะไร
อ๋อพระนี่หว่า
พี่ไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ
ทำไมอ่ะ มึงมายุ่งอะไรเนี่ยทำไมเขาก็นั่งบนหอระฆังแล้วมันมีอะไร
ก็กูเห็นเหลืองทั้งชุดกูนึกว่าใครใส่ชุดเซ็ตมาดูลิเกเลยวะ
ไม่ใช่
อ๋อพระไอ้ห่าตกใจ
โอ้นมัสการนะเจ้าค่ะ
นมัสการครับหลวงพ่อ
กราบนมัสการเรียนหลวงพ่อนะครับ
อ่า
อ่า
อ๋อ
เป็นที่ วี ไอ พี ไง
อ๋อ วี ไอ พี
ใช่บนหอระฆัง
ระฆังระฆังถอดไปแล้วให้พระนั่ง นั่งตามสบายครับหลวงพ่อนั่งข้างบนแหละไม่อันตราย
มึงนี่ล้อล้อเล่นแม้กระทั่งพระ
กูกูสายตาสั้นกูก็เล็ง
ไอ้เวน
ใครขึ้นไปนะ
เออ
แล้วมีชุดดำคนหนึ่งกูก็นึกว่าต้องเป็นใครใหญ่ใหญ่โตหรือเปล่า เอาพระนี่วะ
เออเขาก็ดูแหมใครเครียด
ใครเครียดดูกันไปขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
อุตส่าห์หาเรามาในค่ำคืนนี้
ใช
นะค่รับก็ขอให้ผู้ล่วงลับไปสู่ภพภูมิที่ดี
ค่ะ
นะครับขอบคุณลูกหลานวันนี้ก็จัดงานนะโอ้โหดูกันให้เต็มที่เลย
ใหญ่โตใช่
น้อยคนนะที่จะหาลิเกแบบว่ามาวันเผาเลยสมมติเขาจะไปฉลองกระดูกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่วันนี้เจ้าภาพในใจถึงมากไอ้เจ้าภาพพอจะมีเศษตังค์สักห้าร้อยไหม ไม่ผมถามดูเฉย
ฮะ
พี่อ้อยมีเศษตังค์สักห้าร้อยไหมพี่อ้อย
มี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 เดี๋ยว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 อ่าเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วเป็นเรื่อง
ฮะ
กวักกวักนี่คืออะไรให้ไปรับตังค์หรือไปอะไรอ๋อลงไปโอเคโอเค
เออไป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 เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ
ครับพี่
พูดตรงนี้ก่อนนะ
อ่าพูดตรงนี้เลย
กูเป็นคนพูด
ครับพี่
แล้วได้นะ
อ่าครับ
ไม่มีลูกพ่วงเดินตามไม่เอานะกูอันนี้กูบอกมึงไว้ก่อนนะ
ไม่ไม่ผมไม่ผม
นี่
กูบอกมึงกูบอกมึง
อ่าอ่าผมผมไม่
น้องบูไม่ลงนะ
ไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงไม่ลง
โอเคโอเค
นี่กูรู้ไอ้เหี้ยมึงบอกกู
อ้าว
อะไรอ่ะ
นี่
อะไรอ่ะเพื่อ
ทีมแตกทีมนี่นี่นี่เขาขั้นทีมแตกแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยนี่คือคือไม่ไม่ไม่มาทางกูแล้ว
เนี่ย ก็คือพี่ไปไหนหนูไปด้วย
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
หนูจะอยู่ข้างไข่พี่ตลอดไง
ข้างกายข้างกาย
ทำไมเล่นหยาบจังเลยเล่นข้างไข่ ขอเวลาแป๊บนึงนะ
เออได้ได้พี่ได้ได้ได้
เผื่อหนูด้วยนะ
เอาเถอะถ้าไอ้นัตตี้ไม่ได้ลงไปไม่ใช่เป็นลูกคนนะ
แม่หนูมองไม่เห็นให้หนูด้วยเปล่า
พี่พร
พี่นายเอาเผื่อหนูด้วยนะ
สวัสดีครับ โอ้เผื่ออะไรแล้วกูก็ตัวจะพูดได้ดังใจกภาพ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณเจ้า
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ภาพนะคะ
เอาเอาแน็กกี้ ไอ้แน็กแม่คนนี้จะเอามึง
โอ๊ย เอาไปให้แน็กกี้
อ๋อเอาเอามาให้แน็กกี้
อ่า
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้แน็กจะลงมาเปล่า
ไม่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 รู้แล้วแต่พี่เพราะว่าเมื่อกี้พี่ตั้งกฎ
ไม่มึงมึง ไม่ใช่เขาเรียกแล้วไงมึงต้องลงมานะแต่คนอื่นต้องบอกกันนะว่าไม่มีลูกพ่วงนะต้องลงมาคนเดียว
แม่แม่เรียกอีนัตตี้มันบ้างสิ
เอาแน็กกี้
แม่ลองเรียกมันบ้างสิ
มามามาแม่เขาเรียกแล้ว
แน็กกี้เขาเรียก
เรียกเปล่า
ขอบคุณมากนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจโอ้เจ้าภาพนี่ใจดี
ขอบคุณนะแม่นะขอบคุณนะแม่
พูดปุ๊บให้ปั๊บนี่นี่มันต้องอย่างนี้
ขอบคุณนะแม่
นะครับไหน
ขอบคุณนะ
นี่แม่
ขอบคุณนะแม่
คะ
คนเนี้ยที่บอกจะเอามึงอะ
จ๋า แม่ ขอบคุณครับแม่ครับ
รอแม่รอ
ขอ
แม่มีลูกสาวไหมมีลูกสาวไหมไม่มีลูกสาวมีหลานไหมมีหลานมีอะไรมีไม่มี
ก็ ครับ
ชีวิตอยู่อยู่คนเดียว
เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้ให้พรแม่ก่อน ยะถาวาริวะ
เฮีย กวดน้ำให้พ่อมึงนุน
ครับแม่ขอบคุณนะแม่นะขอให้แม่โตไวๆนะแม่นะ
ไอ้เฮียเกินโตแล้ว
ครับแม่ขอโทษครับ
แม่ไม่เอาหนูบ้างไง
ขอเพลงเจ้าภาพขอเพลง
ขอเพลงอะไรแม่
ผิดพลาดคอยนวลสวนลำไยขึ้นมาเลย
อ่ะคอยนวล
เจ้าภาพขอเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนท่านผู้มีเกียรติครับอันนี้อาจจะล่าช้านะครับอย่าว่ากันนะครับอะไรครับ
ครับ เออ
สู้เพื่อแม่ เพลงอะไรวะ
ไม่เป็นไรงานพี่เว้ยไม่ใช่งานวัดเล่นไปเขาบอก
โอเค จัดไป กูยืนร้องตรงนี้แหละ กูให้เจ้าภาพคนเดียวคนอื่นแล้วแต่เขา คนอื่นไม่เป็นไรกูร้องให้เจ้าภาพฟัง พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย คอยเสียจนกลุ้มใจ ปีนี้ทำไมนวลใหญ่ไม่มา ไม่เคยผิดนัดนวลไม่เคยผลัดเวลา นัดไว้ ไม่มาดูหรืออุตส่าห์มาปูผ้ารอ พี่คอยนวลอยู่ในสวน ตั้งนานคอยเสียจนค่อนวันไม่เคยคอยนานอย่างนี้เลยหนอ พูดเองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้หนูนี่นี่ อันนี้ชุดมึงใช่ไหมเนี่ย
บวชหน้าไฟ มึงสงสัยอะไรเนี่ยเนนบวชหน้าไฟ
มันก็
เขาเขาไม่ได้ศึกมาดูลิเกเขาต้องศึกอยู่แล้ว
มันก็ต้องเอาไปคืนวัด ไอ้เหี้ยมีใครสึกแล้วมาวางอย่างนี้มึงมีไหมล่ะ
เดี๋ยว
ไอ้หนู เอาไปไหนนะ เอาไปซัก
เออซักแล้วถวายวัด
อ๋อ แล้วไปไม่ใช่พรุ่งนี้เช้าให้ลูกเดินบิณฑบาตป่อเลยแก พูดเองใช่ไหมเก็บลำไยให้พี่รอ มดแดงกัดคอ มารอคนสวยช่วยเก็บลำไย ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลกใครได้กินมันมีโช